แม้เราจะตกอยู่ในสภาพเช่นไร แต่พระเจ้าก็ยังทรงเป็นผู้ที่ครอบครองอยู่เหนือเราทั้งหลาย เพราะเราเป็นลูกของพระองค์ สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต ในเช้าวันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบเจ็ด ในหัวข้อที่บอกว่าพระเจ้าทรงครอบครอง เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
พระยาเวห์ทรงครอบครอง จงให้แผ่นดินโลกเปรมปรี ให้แผ่นดินชายทะเลมากมายนั้นยินดี
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์สดุดีบทที่ เก้าสิบเจ็ด นี้ยังไม่แน่ชัดว่าใครเป็นคนเขียน หรือใครเป็นคนประพันธ์ นักวิชาการหลายคนเชื่อว่าสดุดีบทนี้มาจากบทที่ เก้าสิบหก เป็นบทที่ต่อเนื่องมา เพราะก่อนหน้านั้นได้บรรยายถึงว่าพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ และพระเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระคัมภีร์ข้อนี้บทนี้อาจจะเป็นการต่อทอดมาจากบทที่ เก้าสิบหก นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าพระเจ้าทรงครอบครอง พี่น้องครับ พระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์ฉบับเยรูซาเล็มนะครับ เรียกพระวจนะของพระเจ้าในฉบับนี้ว่าบทเพลงแห่งยุคสุดท้ายนะครับ บางคนเชื่อว่าสดุดีบทนี้เนี่ยถูกเขียนขึ้นมาในระหว่างที่คนอิสราเอลเนี่ยถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยที่บาบิโลนนะครับ สดุดีบทนี้และบทอื่นๆนะครับที่มีเนื้อหาในทำนองเดียวกันเนี่ยนะครับ สดุดีแห่งกษัตริย์ผู้ครอบครองนะ เป็นบทเพลงที่คนที่กำลังสงสัยว่าพระเจ้ายังทรงครอบครองอยู่หรือไม่ หรือพระเจ้ายังทรงดูแลอยู่หรือไม่ พระเจ้ายังเป็นผู้มีสิทธิอำนาจหรือฤทธิเดชอำนาจสูงสุดหรือไม่นะครับ ต้องได้ยินได้ฟังบ่อยๆ เพราะอิสราเอลเริ่มหวั่นไหวในเรื่องของการครอบครองของพระเจ้าหรือการที่พระเจ้าทรงดูแลนะครับ เพราะพวกเขาคิดว่าพระเจ้าทรงพ่ายแพ้ต่อคนของบาบิโลนนะครับ เมื่อชนชาติอิสราเอลถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยที่เมืองบาบิโลนนะครับ บ้านเมืองและวิหารที่เคยสร้างขึ้นมาก็ถูกทำลายเป็นอย่างสิ้นเชิง และของใช้ต่างๆจากวิหารก็ถูกขนไปยังเมืองบาบิโลนในเวลานั้น สดุดีบทนี้เริ่มต้นด้วยการประกาศว่าอย่างตรงไปตรงมาอย่างชัดเจนนะครับว่าพระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ที่ครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง ในข้อที่หนึ่งบอกว่าพระเจ้าทรงครอบครอง เป็นเรื่องที่ให้ความมั่นใจว่าพระเจ้ายังทรงเป็นผู้ที่ครอบครองอยู่เสมอ และพระเจ้ายังทรงเป็นพระเจ้าที่ดูแลเสมอในชีวิตของเรา พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ แม้ขนาดพวกเขาจะตกอยู่ในการ เป็นเชลยของเมืองบาบิโลน และตกอยู่ภายใต้เมืองของบาบิโลน แต่พระเจ้าก็ยังทรงครอบครองอยู่ ฤทธิเดชานุภาพของพระองค์นะครับ จะไม่ได้เสื่อมถอยลงเลย เพียงแค่มนุษย์ทรงอนุญาตเพียงแค่เพียงแค่ เพียงแต่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เมืองบาบิโลนมีชัยชนะเหนืออิสราเอลเพื่อเป็นการตีสอนชนชาติอิสราเอล นะครับที่ไม่เชื่อฟัง ไม่เพียงแค่ประกาศว่าพระเจ้าทรงครอบครองเท่านั้นครับ สดุดีบทนี้ยังบรรยายถึงความยิ่งใหญ่และสง่าราศีของพระเจ้าในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า ไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกนะครับ ผู้เขียนสดุดีใช้ลักษณะ หลายอย่างในการบรรยายถึงพระลักษณะของพระเจ้าเช่น แผ่นดินโลก แผ่นดินชายทะเล เมฆความทึบไฟลุกฟ้าแลบแผ่นดินไหวเพื่อบอกถึงความน่าเกรงขามของพระสิริอันรุ่งโรจน์ของพระเจ้า นี่คือตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก ต่อจากนั้นมาในข้อที่เจ็ดถึงข้อที่เก้านะครับบอกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเหนือรูปเคารพ ให้ผู้นมัสการพระเจ้านะครับได้ ได้มีความมั่นใจในตัวเองว่าพระเจ้าทรงมี ฤทธานุภาพที่อยู่เหนือรูปเคารพให้ผู้ที่ไหว้รูปเคารพนั้นได้เกิดการอับอาย พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในข้อที่เจ็ด คนต่างชาติและคนยิวบางคนยังนมัสการและยกย่องรูปเคารพในเวลาเดียวกัน นะครับ พระเจ้าผู้ทรงอยู่สูงสุดและเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในข้อที่เก้านะครับ พระในที่นี่หมายถึงรูปเคารพทั้งหลายที่ ประชาชนกราบไหว้อยู่พร้อมกับร้องให้คนทั้งหลายนั้นละทิ้งรูปเคารพและหันมากราบไหว้องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้สูงสุด พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ในตั้งแต่ข้อที่สิบถึงข้อที่สิบสองพูดถึงผลของคนที่รักพระเจ้า คนที่ยำเกรงพระเจ้าอาทิเช่นการอารักขาชีวิตที่มาจากพระเจ้า นะครับการช่วยกู้ของคนอธรรม ความความสว่างความชื่นบาน บทเพลงแห่งนี้นะครับจึงจบลงโดยการเชิญชวนเนี่ยให้คนทั้งหลายโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า นะครับท่านผู้ชอบธรรมทั้งหลายเอ๋ยจงเปรมปรีในพระเจ้าและถวายโมทนาแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ในข้อที่สิบสอง พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์บางครั้งเรายังสงสัยว่า พระเจ้า โดยเฉพาะเมื่อมีเหตุการณ์ ร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิต มีคำถามในชีวิตว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเรา คำถามสารพัดที่ดันขึ้นมาในชีวิตในความคิดของเราว่าเช่น พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจจริงไหม พระองค์ช่วยเราได้ไหม และทำไมพระเจ้าไม่ยอมช่วยเรา ทำไมพระองค์ทรงปล่อยให้เราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในชีวิตของเรา พระเจ้ารู้หรือไม่ในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา และที่หนักที่สุดก็คือพระเจ้ามีจริงอยู่หรือไม่ พี่น้องครับ ถ้าเรากำลังรู้สึกเช่นนี้ สดุดีบทนี้คือคำตอบของเราว่าพระเจ้าทำอะไรกับชีวิตของเราบ้าง เหตุการณ์ต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง แต่พระเจ้าทรงครอบครองในชีวิตของเรา แม้เราเจอกับสถานการณ์แบบไหนก็ตาม พระเจ้ายังทรงครอบครองทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของพระเจ้า ทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับเรานะครับ ทำไมพระเจ้าถึงปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับเรา คำตอบก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือร้าย ทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา และพระประสงค์ของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราย่อมมีผลดีอยู่เสมอนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ อาจารย์เปาโลเคยพูดไว้ในโรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปดว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างรวมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับ และขณะเดียวกันนะครับท่านยากอบได้บอกไว้ในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สองถึงข้อที่สี่บอกแบบนี้ครับ บอกว่าพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าเมื่อพวกท่านพบกับการทดลองต่างๆ ก็จงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ เพราะพวกท่านรู้การทดสอบความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความอะไรครับทรหดอดทนนะครับ และจงให้ความทรหดอดทนนั้นมีผลอย่างสมบูรณ์ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อมโดยไม่ขาดสิ่งใดเลย ในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สองถึงข้อที่สี่ พี่น้องที่รักครับ เมื่อหลายๆสิ่งเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ขอให้เราที่จะมั่นใจ และขอให้เรานั้นที่จะยืนหยัดในพระเจ้า และพระเจ้าทรงครอบครองทุกสิ่ง เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเรา และขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตาในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิต เราทั้งหลายเชื่อว่าทุกสิ่งที่อยู่ในชีวิตของเรา ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยแผนการของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำเราและให้เรารู้ถึงพระคุณของพระเจ้าได้เถิด พระองค์เจ้าค่ะ สรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์ในฐานด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เมื่อมีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา อย่าอย่าลืมคิดว่าพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเรา และทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา พระเจ้าย่อมมีแผนการอยู่เสมอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พระเจ้าอวยพรทุกคนครับ